น้องเขาเนี่ยก็คือศีรษะเขาก็อยู่ปกติตัวไหล่เขาปกติใช่ไหมคะแต่ชุดที่ออกแบบมาเนี่ยให้มันสูงกว่าความเป็นจริงถูกไหมมันก็เหมือนเราแบบว่าคอขาดแล้วก็อุ้มคอจริงๆเราก็แต่งตัวปกตินี่แหละ
อา อาๆ อ๋อ แต่แค่ทำชุดให้สูง
แค่ทำชุดให้สูงขึ้น
โอ้โฮ แบบนี้นี่เอง
เนี่ยอยากให้คุณชนะใส่บ้างเหมือนกัน
ผมก็ทำได้นะโกนคอขาดอะ
<laughs> ยังไงครับ?
เหรอไหนคะ
แต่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 
ได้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 
ดูนะดูนะดูนะ
อา
ได้
ดูนะดูนะ
อา
อ่ะพร้อม
นี่
เฮ้ยโอ้ เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหโอ้ยหลอกขนลุก
ทำได้โอ้โหปกติแล้วเห็นไหม
เฮ้ยคุณน่ากลัว
น่ากลัวเลยอะ
ไอ้ที่ที่นี่เผื่อคุณผู้ชมไม่เห็น
มากเลยอ่ะ อ่ะ
อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง้
โอ ยคุณเด็ดขาดจริง ตัวจริงวะเนี่ยคนจับเลย
เฮ้ยเออ
เป็นไง
ตัวจริงนะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่
เอ
อ้าว
ธรรมดา
อ
อ้าวอ้าวว่ากันไปนะเรื่องของการแต่งตัวหลอนๆ
อา แต่ว่า
เดี๋ยวผมจัดเสื้อแป๊บ
เรื่องราว อา จัดก่อนครับ เรื่องราวต่อไปนี้
ครับ
อ่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหยุดไม่อยู่แล้วไปกินใบกระท่อมอีกแล้วใช่ไหม
อะไรอะไร
บอกกี่ทีเคี้ยวใบกระท่อมเข้ารายการ
บอกเลยว่า น่ากลัวมาก ๆ เลยล่ะครับ
เล็กๆหรือกดเอาก็ได้
เออ กดเอาก็ได้
ถูกไหมมันแล้วแต่รุ่นรถแพงหน่อยก็จะแบบเทคโนโลยีล้ำอะไรอย่างงี้
ใช่ อา
แต่ถ้าเป็นแบบเก่าๆแบบแมนนวลเนี่ยนะผมแนะนำงี้
ค่ะ อืม
ดึงแบบดึงให้สุดบางคนกะ
อา
จริงนะ
แบบยิ่งเป็นทางลาดชันอย่างเงี้ย
อือ ๆ
เออ
แบบแก๊กสองแก๊ก
ค่ะ
มันไม่อยู่
บางทีรีบไม่ได้ดึงให้สุดเนาะ
เออ
งี้เลย
เอออย่างนั้นเลย
ให้มันกึบไปเลย
กระชากไหล่แทบหลุด
โอ้โฮ
<laughs> รถก็จะพังไปอีก
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักแป๊บเดียวนะฮะไปดูเรื่องนี้หน่อยเขาบอกว่าอยากจะขอเป็นแฟนต้องจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
อ่ะ ทำต้มยำมันต้องปรุงอีกอีกอีก
ไม่โดนอ่ะ
ต้องคนอร์ต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
เมื่อแบคทีเรียมันเป็นปัญหากลิ่นปากดาลี่ Double Action ช่วยลดได้ไม่ยาก
ฟาดพลังมิ้นช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดาลี่ลมปากสะอาดฟันขาวมั่นใจ และนี่ดาลี่สูตรเกลือสมุนไพร
นี่ปลาการ์ตูนอยากเห็นบ้างอะช่วยให้เพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลิน
อ่าทำแว่น วี ไอ เพื่อนเห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
วันพิเศษต้องฟินเป็นพิเศษ ฟินได้อีกฟินสุดในทุกทางรับประกันนานห้าปีแบบไม่จำกัดระยะทางฟินได้สุด วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมศกนี้
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้สององศาใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบาย เหงื่อลดอุณหภูมิได้สององศาไม่อับชื้นไม่พับผิวก็สบาย
มีโปโกะแห้งสบายไม่ซึม
ใหม่ Premium Extra Dry
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจมีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
พร้อมสู้ไหม
ผมยิ่งยาวยิ่งดูบางไม่มั่นใจเลย
ผมยาวก็เอาอยู่ซันซิลใหม่ผสานเรียลตินในสูตร Active Infusion ช่วยบำรุงให้ผมที่ยาวและดูหนามีสุขภาพดีขึ้นห้าเท่าวัดผมที่ยาวสวยทุกมิติเอาอยู่ทุกนัดเคล็ดลับผิวออร่าเปล่งประกายแบบแอลลี่ซิตราสูตรใหม่ผสานสารสกัดคอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ผิวดูเด้งอิ่มน้ำวิตซีให้ผิวดูกระจ่างใสพร้อมกันแดดสิบเท่าเผยผิวดูใสฉ่ำว้าวเปล่งประกายใหม่ซิตรา
คุ้มค่าแค่ไหนต้องเช็คก่อนแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยคุ้มจริง
คุ้มค่า
ประโยชน์เต็มๆ
คุ้มค่า
อร่อยด้วยกัน
คุ้มค่า
ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อย
คุ้มค่า
ผมถูกโกงผมเปิดปากพูดอะไรได้บ้างไหม
ผมเปิดปากพูดเลยนะที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง
คอยดูนะฉันจะเปิดปากแฉให้หมดเลยเปิดปาก
พูดได้ทุกเรื่องเลยเหรอ
พูดได้สิครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
ฉันยังไม่รู้
พูดออกไปใครจะเชื่อ
ถ้าดีๆก็ทำกันไม่ได้แบบนั้น
บูลลี่กันอีกแล้วอ่ะ
เปิดปาก
เปิดความจริง
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่สิบห้านาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ฝาเอ็มแจกใหญ่ สะสมฝาและของพรีเมียมสุดเท่ที่ร้านใกล้บ้านหรือรถ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝาเอ็มแจกใหญ่ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้เย่เย่เขาไม่ร้องเพลงกันแบบนั้นน้องชายโกนสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเฉียบได้ไง Gillette Flexi Vibe หัวใบมีดขยับได้ โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียว โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียวเทได้ไม่ยุ่งยาก Gillette Flexi Vibe
สวัสดีค่ะพี่ลีเดียกับคุณป้า
ป้า ลองนี่ Pond's Age Miracle ใหม่เพิ่มวิตามินซีห้าสิบเท่าและไฮยาคอลลาเจนช่วยลดเลือนจุดด่างดำและริ้วรอยผิวดูอ่อนเยาว์ดู bright เด้งฟู Pond's ใหม่
กะทิพร้าวหอมกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันให้คุณขายดี
ขายกะทิพร้าวหอมและขายดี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 
ใช้กะทิพร้าวหอมแล้วขายดี
เราอยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลยคนอร์ซุปก้อน หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้น ผสานกลิ่นเครื่องเทศ สี่ ชนิด ให้แกงจืดหอมอร่อยกลมกล่อม พิเศษ สิบ บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ร้านติดดาวใกล้บ้านคุณ
ถ้าแชมพูที่ใช้ทำได้แค่บำรุง แต่เจอควันทีความหอมหายวับ ใหม่ Rejoice Jeju Rose Collection เกาหลี พร้อม สาม คุณค่าในหนึ่ง กลิ่นหอม นุ่มสลวย พร้อมช่วยบำรุง ใหม่ Rejoice Jeju Rose
ปัญหาผิว สิวแห้งไม่ firm ต้องเจลอาบน้ำโชกุบุตสึพลัง double prebiotic plus สารสกัดกัญชง ช่วยปรับผิวสวยสมดุล กลิ่นหอม ติดผิว เลือกเจลอาบน้ำโชกุบุตสึ Skin Solution
ใหม่ Wall's Bites Time ไอศครีมชิ้นพอดีคำมาแชร์ความสนุกกัน อร่อย กับไอศครีมวานิลาและคาราเมล เคลือบช็อกโกแลต พร้อมถั่วกรุบกรอบ ใหม่ Wall's Bites Time แล้วแก๊งคุณล่ะ แชร์ยังไง
อ่ะกลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูความน่ารักของเด็กๆน้องๆหนูๆวัยเรียนเขาจะบอกรักกันเขาจะบอกว่าขอเป็นแฟนกัน
เฮ้ย
อ่ะงั้นก็ขอกันแบบเต็มที่ไปเลย
ไป ว่าไง
เป็นแฟนเลยไหม?